ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นศึกพรีเมียร์ลีก เจ็ด คู่และอีกหนึ่งคู่เป็นบิ๊กแมตช์จากบุนเดสลีกานะครับไปเริ่มต้นกันที่คู่ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเจอกับแมนยูฟอร์มปัจจุบันของแมนยูดูดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดพอสมควรเบรนท์ฟอร์ดในช่วง หก เกมหลังแพ้ไปถึง ห้า แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เป็นเพราะว่าเจอปัญหากับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเกือบทั้งทีมแล้วยังไม่มีช่วงไหนที่ผู้เล่นตัวหลักได้ลงพร้อมกันเลยในซีซั่นนี้ช็อตเด็ดทำนายว่าแมนยูจะบุกชนะได้ไม่หนึ่งก็ สองศูนย์ คู่ต่อมานิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมถ้าดูจากความพร้อมเวสต์แฮมดูดีกว่าเพราะว่าตัวผู้เล่นจะไม่มีแค่เอสันอัลวาเรสที่ติดโทษแบนเพียงตัวเดียวที่เหลือขุมกำลังฟูลทีมส่วนนิวคาสเซิลเองนั้นตัวหลักบาดเจ็บกันเพียบถึงแม้จะเล่นในบ้านวันนี้ก็มองว่าน่าจะชนะเวสต์แฮมได้ยากคู่นี้อาจแบ่งแต้มและน่าจะเจ๊าเดือดช็อตเด็ดทำนายว่าคู่นี้จะเสมอกัน สองสอง คู่ต่อมาสเปอร์เปิดบ้านเจอกับลูตันทาวน์สเปอร์ดูดีกว่าแน่นอนอีกทั้งการเล่นในบ้านยังได้เปรียบแต่ลูตันทาวน์ก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะแต่ก็เสียเยอะเช่นเดียวกันวันนี้มองว่าสเปอร์น่าจะไม่คลีนชีทแต่น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ช็อตเด็ดทำนายว่าสเปอร์จะชนะได้ สองต่อหนึ่ง คู่ต่อมาเชลซีเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่เชลซีกำลังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีถึงแม้จะยังมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แต่พวกเขาก็ช่วยกันทำให้สถิติไม่แพ้มาตลอด แปด เกมที่ผ่านมาในทุกรายการช็อตเด็ดทำนายว่าเชลซีจะเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ได้ไม่ สองศูนย์ ก็ สามหนึ่ง คู่ต่อมาบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันบอร์นมัธยังคงมีผลงานที่ดูดี สี่ เกมหลังไม่แพ้ใครในทุกรายการแต่ถ้าว่าฟอร์มในบ้าน ห้า นัดหลังถึงแม้จะแพ้เกมเดียวแต่ก็เสมอไป สาม และชนะแค่ หนึ่ง ส่วนเอเวอร์ตันเองถึงคราวหลังชนฝาถึงแม้อันดับจะอยู่อันดับที่ สิบหก ในตารางแต่ผลงานในช่วงหลังไม่ชนะใครมา เจ็ด เกมติดและถ้าดูจาก Head to Head สอง เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเอเวอร์ตันมีวิธีจัดการกับบอร์นมัธถึงแม้จะเป็นทีมที่ครองบอลน้อยกว่าเชื่อว่าวันนี้เอเวอร์ตันจะบุกมาตั้งเกมรับแล้วรอสวนเป็นหลักช็อตเด็ดทำนายว่าอาจเป็นบอร์นมัธที่เฉือนได้แค่ หนึ่งศูนย์ หรืออาจจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง คู่นี้น่าจะยิงกันน้อยครับคู่ต่อมานอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซถึงแม้ว่าฟอเรสต์จะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแต่ผลงานฟอร์มหลังดูไม่ค่อยดีเลยส่วนคริสตัลพาเลซเองเปลี่ยนกุนซือมาแล้วผลงานก็ดีขึ้นถึงแม้จะมีเกมหนึ่งที่บุกไปชนะถึงแม้ว่าจะมีเกมที่แพ้บ้างเสมอบ้างแต่ฟอร์มการเล่นดูดีขึ้นช็อตเด็ดทำนายว่าคู่นี้จะแบ่งแต้มเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง คู่ต่อมาแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันวิลล่ามีฟอร์มที่ดีกว่าอยู่แล้วอันดับคะแนนอยู่อันดับที่สี่ของตารางส่วนวูฟอยู่อันดับเก้าแต่วูฟเองก็เป็นทีมที่แอสตันวิลล่าไม่ชนะมาเลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันแล้วยิ่งฟอร์มของวูฟตอนนี้ทีมใหญ่เจอมักจะเขียวยากช็อตเด็ดทำนายว่าไม่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็อาจเป็นแอสตันวิลล่าเฉือนได้แค่ สองหนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นบิ๊กแมตช์ของบุนเดสลีกาบาเยิร์นมิวนิกอันดับสองเปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์อันดับสี่ถ้าดูจาก Head to Head แล้วดอร์ทมุนด์เป็นรองบาเยิร์นมิวนิกอยู่พอสมควร Head to Head สิบ เกมหลังเป็นเสือใต้เอาชนะได้ถึง เก้า เกมและเสมอไป หนึ่ง เกมวันนี้บาเยิร์นได้เล่นในบ้านแถมยังมีฟอร์มที่ร้อนแรงแต่ดอร์ทมุนด์เองก็ไม่ได้มีฟอร์มที่แย่อะไรคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะแต่ช็อตเด็ดก็ยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเฉือนดอร์ทมุนด์ได้ สามสอง จัดไป